โหทุกคนใครได้ดูการแข่งขันสหรัฐกับอิตาลีบ้างต้องบอกว่าแต้มต่อแต้มของจริงแอดถึงบอกไงคะห้ามพลาดเลยสำหรับคู่ที่เก่งๆแบบเนี้ยนึกออกปะคืออีโกนูขึ้นปุ๊บก็ตบได้ปั๊บสหรัฐขึ้นปุ๊บก็ตบได้ปั๊บคืออยู่กันที่แบบจุดเล็กๆเท่านั้นเลยนะคะคือผิดพลาดน้อยมากคือชอบมากการแข่งขันแบบนี้คะแนนคือแต้มต่อแต้ม 9 9 10 10 11 11 12 12 คือคาดเดาไม่ได้เลยอะค่ะทุกคนว่าวันนี้ใครจะชนะแต่ความดุดันความเป๊ะของเกมบุกแอดก็ยังมองว่าอิตาลีแอบดูปึกกว่าสหรัฐนิดนึงนะคะทางด้านเกมบุกคืออิโกนูแบกได้ก็คือแบกเลยอะคือขึ้นปุ๊บทำแต้มได้หมดคือความหวังอยู่ที่อิโกนูและอิโกนูก็ทำได้ทุกลูกเข้าใจปะส่วนสหรัฐก็เน้นช่วยกันเลยเน้นช่วยกันไม่ได้แบบมีใครโดดเด่นไปกว่าใครนะคะคือเน้นบุกช่วยกันเน้นบล็อกช่วยกันเน้นรับด้วยช่วยกันเลยอะคืออิตาลีโดยเฉพาะซิลานะคะโดดสูงจริงๆตอนต้นเซตนี่สหรัฐทำเกมค่อนข้างดีเลยนะคะคะแนนนำอิตาลีแล้วก็เกมบุกดีพอมาช่วงกลางเซตที่อิตาลีแบบไฟมาแล้วไงรู้แล้วคือเครื่องสตาร์ทและสตาร์ทติดปุ๊บโอ้โห บุกยับพอมาจนถึงช่วงจะท้ายเซตนะคะทุกคนสหรัฐก็เป็นฝ่ายตามอิตาลีอยู่3คะแนนของทุกคนถือว่ามันไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรเท่าไหร่นะสหรัฐก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรเลยนะคะคือแค่แบบเกมบุกของอิตาลีเขามาดีจริงๆคือเกมบุกมาแรงมากๆจนสหรัฐก็รับไม่ได้แล้วก็คะแนนก็ไหลไปฝั่งอิตาลีก็พูดง่ายๆก็เหมือนประมาณว่าสหรัฐอาจจะตีไม่ตายค่ะอิโกนูตีตายกว่าอิตาลีก็เริ่มมาหน้าบล็อกดีขึ้นแน่นขึ้นจับสหรัฐได้เป๊ะขึ้นนะคะสุดท้ายค่ะอิตาลีก็เอาชนะสหรัฐในเซตแรกนะคะทุกคนด้วยสกอร์ 25-21 นะคะคือ มันก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรเยอะขนาดนั้นแต่แค่อย่างที่บอกทุกคน สหรัฐก็พยายามบุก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 แต่ก็เหมือนโดนอิตาลีสกัดกั้นและพออิตาลีมาบุกกลับก็ถือว่าเฉียบเลยโหดเลยดุเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วในเซตแรกเราอาจจะเห็นว่าระบบทีมของสหรัฐอาจจะก็อย่างที่บอกเซตแรกทุกคนมันอาจจะยังไม่สตาร์ทเครื่องนะสำหรับสหรัฐก็เซต2ไปดูค่ะมาเซตที่2ต้นเซตสหรัฐก็สตาร์ทได้ดีนะคะแต่ด้วยความที่บอลแรกสหรัฐรับไม่ดีนะคะเกมบุกเลยไม่ได้เต็มที่เท่ากับ อิตาลีรวมไปถึงพอเกมบุกไม่เต็มที่ปุ๊บหน้าบล็อกของทางฝั่งดาเนซี่เนี่ยทางฝั่งอิตาลีสาวดาเนซี่ก็จับเก่งเหลือเกินก็ยังแต้มต่อแต้มอยู่นะคะในช่วงต้นเซตไม่มีใครยอมใครเลยหน้าบล็อกอิตาลีก็ดีมากมาจนถึงกลางเซตนี่ผัดกันนำผัดกันตามอยู่อย่างเงี้ยทุกคนแต่ก็มันยังเป็นคะแนนแบบห่างกัน1แต้มอ่ะคือ ทีมเก่งเขาเป็นกันแบบนี้จริงๆนะ สุดท้ายค่ะท้ายเซตเหมือนเดิมอิตาลีขึ้นมาบุกบุกบุกทำอะไรไม่ได้ยกสูงเข้าไว้อิโกนูจัดการเองแก้ไขได้ให้หมดเลยนะคะ เพราะที่รายของสหรัฐนี่ขอเวลานอกครบทุกเซตเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ อิตาลีก็เอาชนะสหรัฐในเซตที่ 2 ด้วยสกอร์เดิม 25-21 ค่ะสหรัฐมาหลุดในช่วงท้ายเซตอีกแล้วเหมือนกับเซตแรกเลยหูเกมบุกของอิตาลีคือมาดีเลย คือมาดีหมดเลย รวมไปถึงหน้าบล็อกของอิตาลีก็อ่ะนั่นแหละค่ะ ที่สุดพอทีมเก่งๆมาแข่งกันนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยอายาบอกแฟนๆวอลเลย์บอลว่าเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า ทีมไหนอ่ะมันมีข้อบกพร่อง มันมีจุดที่มันทำไม่ได้เพราะอะไรจะเห็นได้ชัดเลยนะคะสำหรับทีมที่เก่งๆมาแข่งกันแบบนี้นะ มาเซตที่ 3 ในช่วงต้นเซตนะคะ ต้องบอกว่าอิตาลีก็ โชว์ผลงานได้ดีอ่ะคือเกมบุกดีหมดเลยนะสำหรับอิตาลี แต่ก็มีหลุดเหมือนกันนะสำหรับอิโกนูนะคือที่จริงมันผัดกันหลุดผัดกันอะไรนิดๆหน่อยๆเท่านั้นอยู่ที่ว่าใครจะบุกได้ดีติดต่อกันเท่านั้นเลย คือถ้าติดต่อกันปุ๊บอะรู้สึกว่าฝ่ายนั้นอะจะแบบมีแรงทำให้คะแนนไหลไปเรื่อยๆ และดูแล้วก็จะเป็นฝ่ายของอิตาลีนะคะที่ค่อยๆไหลไหลไหลไปเรื่อยๆเลย พอมาในช่วงกลางเซตนะคะ ทางอิตาลีค่อยๆนำไปเรื่อยๆเลยค่ะ คะแนนไหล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 เลยนะคะ เพราะว่าสหรัฐอ่ะวันนี้ก็แอบมีปัญหากับบอลแรกนะคะทำให้เกมบุกของสหรัฐอ่ะไม่ค่อยสมบูรณ์ พออย่างที่บอกพอมันกลายเป็นบอลแก้ของสหรัฐ อิตาลีก็จับบล็อกจมหมดเลยค่ะ และตอนที่สหรัฐมีโอกาสได้เกมบุกนะคะ ก็กลับผิดพลาดเองนะคะ มีออกบ้าง มีเสียบ้าง ต้องบอกว่าอิตาลีอ่านสหรัฐขาดหมดเลยนะคะ คืออุ้ยน่าจะศึกษาเกมของสหรัฐมาดีมากๆจริงๆ ท้ายเซตนี่มาคะแนนแบบบีบหัวใจนะคะ อิตาลี 22 สหรัฐ 21 มาดูว่าจะปิดกันได้ไหม ช่วงเวลาคับขันแบบนี้นะคะสหรัฐก็เสิร์ฟติดเน็ตไปเลยค่ะทำให้อิตาลีเป็น 23-21 เนี่ยเป็นช่วงเวลาท้ายเซตที่นักกีฬาต้องมีสติจริงๆนะคะ สุดท้ายค่ะ อิตาลีก็ชนะสหรัฐในเซตที่ 3 ด้วยสกอร์ 25-23 นะคะชนะสหรัฐไปแบบ 3 เซตรวด oh my god คือหลายๆคนอาจจะคิดว่ามัน 3 เซตรวดได้ไงวะทำไมสหรัฐไม่ได้สักเซตเลย ถ้าทุกคนดูคะแนนจะเห็นว่ามันก็ขึ้นแบบ 20 ทุกเซตเลยนะคะ ดังนั้นก็โอเคแล้ว อิตาลีเกมบุกเหนียวจริงๆวันนี้ เกมรับก็สุดยอด เกมรับอิตาลีดีเลย ต่อบอลมาให้อิตาลีโต้กลับได้แบบจุกๆ และตัวบุกตัว killer ของอิตาลีเนี่ย ก็ทุกคนดูดิ อีโกนูซิลล่ารวมไปถึงแบบโอ้โหตัวบล็อกของเขาหน้าเน็ตทุกอย่าง คือมันครบองค์ของอิตาลี อิตาลีกลับมาแล้วค่ะ กลายเป็นสหรัฐที่ ต้องกอบกู้เอกราชมาให้ได้ สหรัฐกลับบ้านทันที ไปซ้อมต่อลุย แล้วก็จะหวนมาเจอกันอีกเนี่ยแหละค่ะ ในโอลิมปิกอ่ะใครได้ดูสหรัฐกับอิตาลีบ้างทำไมอิตาลีถึงเอาชนะสหรัฐได้แบบ 3-0 เซตขนาดนี้สหรัฐผิดพลาดตรงไหนบ้าง เล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะ ในมุมมองของทุกคนที่ได้ดู ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจทำแล้วตบลูกยางสาวไทยในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่อไปด้วยนะคะทุกคน